สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Night Crows นะครับ วันนี้นะครับเราจะพักสู้กับ monster กันหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาเติบโตประจำสัปดาห์กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าวันนี้เราจะเติบโตกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว warp กลับเมืองก่อน เพื่อนๆเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ เวลาเล่นเกมมือถือแบบมีระบบ auto แต่เราไม่สะดวกจะเปิดเกมไว้ทั้งวันทั้งคืน ผมไปเจอแอปหนึ่งดีมากเลยครับ แอปตัวนี้ชื่อว่า UgPhone เป็นแอปที่เอาไว้เช่า cloud ระบบ cloud เหมือนเราเช่าคอมไว้เครื่องหนึ่ง ใครที่อยากฟาร์มชิวๆแล้วออกมาดูหนังดู YouTube หรือจะทำอะไรก็ได้ หมดห่วง เหมือนเราเปิดคอมไว้ที่บ้าน วันละแค่ แปด บาท โหลดผ่านลิงก์ด้านล่าง สามารถรับเพชรเพิ่มเติมอีก สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชร หรือเอาไปใช้ลดราคาได้ สามสิบห้า บาท เพียงแค่ใส่โค้ด nc ศูนย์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  หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ Pay to Win TOPUP เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม ปื๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ กลับมาที่เมืองแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมว่าสัปดาห์นี้จะเลือก craft ของนะ เพราะว่ามันมีแจกใบเลือกตีไอกล่องเลือกตีบวกมานะครับ ใบโดด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเลือกของที่เราอยู่ tier หนึ่งอยู่นะครับ มันก็จะมีธนูนะครับ มีตัวซองธนูนะครับ แล้วก็มีแหวนนะครับ แต่ว่าแหวนอ๋อแล้วก็มีเข็มขัดนะครับ ซึ่งแหวนเนี่ยมันบวกสี่อยู่แล้วนะ เวลาถ้าเกิดเราโดดทำ craft ใหม่มันก็จะเพิ่มน้อยใช่ไหมครับ ส่วนเข็มขัด ไปดูเข็มขัดหน่อย เข็มขัดนะครับ เข็มขัดมันไม่ค่อยเพิ่มอะไรอ่ะนะ เออ โดดได้มันก็ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ก็ผมจะทำเป็นซองธนูก่อนแล้วกัน เพราะว่าพอดีมีวัตถุดิบเยอะด้วยนะครับ มีม้วนพุ่งทะยานอยู่เก้าแล้ว เดี๋ยวเรา craft เป็นซองธนูวันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราบวกเจ็ดเนี่ยมันก็เพิ่มมาห้าแล้วนะครับ ถ้าบวกแปดก็เพิ่มไปอีกแล้วก็เพิ่ม damage crit ด้วยนะ อันนี้บวกแปดนี่เอาค่อนข้างสวยเลยแต่เสียดายที่ของเก่าเราเป็นแม่นยำสองนะครับ ก็จะเสียเปรียบตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ craft แท่งเหล็กก่อน หกสิบแปดใช่ไหม craft อีกสิบสองอัน อ่า เราต้อง craft ม้วน ม้วนเหลืองหนึ่งนะครับ ม้วนแดงเจ็ดใช่ไหม แต่ว่าเรามีกล่องเลือกอยู่นะครับ เหลืองหนึ่งแดงเจ็ด อันนี้เรามีกล่องเลือกในคลังไหม อ่ะ ในคลังไม่มีกล่องเลือกแล้ว เดี๋ยวตรงนี้เลือกเป็นเหลืองหนึ่งนะครับ แล้วก็แดงเจ็ดใช่ไหมอ่ะ ผมขอจ้างคราฟแดงก่อน อ่า โอเคครับ ตอนนี้ของเราก็ครบแล้วนะครับ มาเติบโตประจำสัปดาห์กัน ก็ลุ้นซองธนูม่วงนะครับ จะได้ไหมเอ่ย จะได้ไหมเอ่ย รอนะครับ มาแล้วครับ ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ ตามสภาพ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเลือกนะครับ เราต้องเลือกใบอาวุธใช่ไหม เดี๋ยวขอกดบวกหกไว้ก่อนแล้วกัน เอาไม่มีใบบวกนะครับ ใบอยู่ในคลัง อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อเลยก็ได้ ปกติก็ไม่ได้ซื้อนานแล้ว ปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อย บวกหกนะครับผม อย่าบวกเกิน ปุ๊บ เข้าไปให้ เลือกใบบวกอาวุธมานะครับ ขอโดดสวยๆสักทีเถอะ ไปนะไอ้น้อง บวกแปดไปไอ้น้อง ปรับเขาให้ เอส เค โอ้โห ไม่เติบโตเลยครับผม อ่ะ เราใส่ไปนะครับ แม่นยำเพิ่มมาสี่นะ ได้โดยที่ยังไม่ได้ออฟ อ่ะ ทำการออฟก่อน ขอแม่นสองไป สวยๆไป สวยๆไป สวยๆ ไม่สวยเลยวะ โอ้ ได้แม่นหนึ่ง อ่ะ damage พื้นฐานสอง สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ สวยอยู่ ได้ damage พื้นฐานสอง ก็ถือว่าเติบโตใช้ได้นะครับ แล้วของเก่า ซองธนูเก่า อ่า ขายไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเอาไปฝากสมุด ก็น่าจะฝากเป็น critical ระยะไกลนี้เนาะ จัดไป เป็นแม่นยำสองเลยนั่นน่ะ อ่าทีนี้นะครับ มันจะมีกิจตีบวก artifact มาใช่ไหม กิจนี้นะครับ ตี artifact สามสิบครั้งนะครับ มันจะให้ใบโดดเราสองใบนะ เพราะฉะนั้นเรา เดี๋ยวเราไปหา artifact ในคลังมาบวกเล่นนะครับ เพื่อเอาให้มันได้กิจ แล้วเราก็มาซื้อ artifact เพิ่มตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ไป แล้วก็อย่าลืมใบบวกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกล่องนี้เลือกได้นะครับ ว่าเอาอะไรเรา เอ็ม พี แล้วกัน แล้วก็ใบบวก artifact นะครับ นี่ผมก็หยุดซื้อใบบวกมานานนะเนี่ย ลงทะเบียนหลายอันนะครับ สามสิบนี่ไม่น่าถึงนะ ของแค่นี้นะ แต่ว่าก็จัดไป จัดไป เออ จัดไป เออ เอ้ย อันนี้ยังอยู่ จัดไป โอ้โห ไปแล้ว จัดไป เออ เฮ้ย เอาว่ะ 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 เฮ้ย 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 หกไป เฮ้ย ขึ้นหกไปแล้วนะครับ อันนี้ แล้วของเก่าผมอันนี้หกไง แต่ว่าเราต้องเอาฟื้นฟู เอ็ม พี แหละนะครับ อืม แต่เสียดายนะ ถ้าจะตีอันนี้ทิ้ง เก็บไว้ก่อนดีกว่าปะ กิจเราไปถึงไหนละ สามสิบครั้ง ได้ยี่สิบห้าครั้งแล้วนะครับ ขาดอีกห้าครั้ง จริงๆก็คือ จริงๆก็ง่ายๆนะ แค่แบบรอ รอใช้ทองซื้อนะครับ เนี่ย รอใช้ทองซื้อทุกวัน มันก็จะครบกิจแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาซื้อใหม่ แล้วก็มาตีนะครับ อันนี้คนดูว่าอาจจะไม่เห็นตอนผมทำกิจแล้วกัน แจกใบบวกมาด้วย ยี่สิบ ใบ เราจะใช้ถึงได้ไงอะ ใช้ไม่ถึงแล้ว เฮ้ย หรือว่าผมคราฟนี้หน่อยเดี๋ยวกัน อาร์ติเฟก คราฟนี้หน่อยละกัน ไปต่อเลย เพราะว่าของเก่าเราบวกห้าเราหัวแตกไปนะครับ ไป โอ้โห เหลือหนึ่ง เหลือสองอัน ต้องละเมียดหน่อยแล้ว งานละเมียด แตก คือมันลำบากรีออฟอีกอะเราเอาป้องกันแล้วอะมันต้องบวกห้าป่ะเราถึงจะเปลี่ยน แต่ว่าเราได้ใบโดดมาแล้วดิ แต่ว่าเราจะไปโดดบวกกันน้อยๆก็ยังไงอยู่ ติด โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ติดนะ ผมจะโดดรัวๆเลย เฮ้ย อันนี้โดดได้วะ ไป ติด โอ้ยเฮียแตกแต่ไม่หาย แตกแต่ไม่หาย เราเอาใบมาโดดอะไรอย่างนี้ เสียดายว่ะ เก็บไว้แล้วกัน เอ้ย แต่ใบมันมีหมดอายุใช่ไหม ใบมันมีหมดอายุครับ มันบังคับโดด คราวที่แล้วเราก็บังคับโดด เอาของที่มีใช้อยู่อะแหกไปแล้วทีนึงนะครับ แหกอันนี้แหละ แตก ไอ้เหี้ย เติบโต เติบตวย โอ้ ผม ผมละท้อว่ะ ผมละท้อกับกิจนี้ ท้อมีไว้ให้ลิงถือ โอ้โห ท้อมีไว้ให้ลิงถือ ไอ้เหี้ยกิจนี่มันกิจเผาเพชรผมนี่ว่ะมันเปลืองโมริออนด้วยครับ มันเปลืองโมริออนด้วยนะ อ่ะ ผมขอบวกสองแล้วกัน เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่บวก บวกอะไรมันจะได้ป้องกันเพิ่มวะ ไม่มี บวกห้า เอาไป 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 อยากได้แค่ป้องกันหนึ่งอ่ะ ให้กันได้ไหม กดอีกแค่สองทีนะ ไม่ให้แล้ว ไม่ให้ก็ไม่เอาแล้ว อีกสองที อีกสองที อีก เออ เอาฟูลฟูลเอ็มพีก็ได้ ใช้ใช้ไป ป้องกันทั้งแม่งอะ ยอมใจ อ่ะ เรามาแกะกล่องของกันหน่อยนะครับ ฝากอันนี้ก่อนปุ๊บ อันนี้ของกิวกับดันเจียนอะไร ปาร์ตี้นะ ผมยังไม่ได้แกะเลย ของม่วงก็ยังไม่มาเหมือนเดิมนะครับ ม่วงมา อันนี้ของกิว โอ้โห น้ำตา เจ้าน้ำตา ห้าพัน สี่อัน อันนี้อะไรมาครับ ปรับ วันนี้สีเหลืองไม่มาแล้ว บับ เติบโตเติบตัวกันไป บับ และบับ อ่ะ โอเคครับ แล้วก็ทำการคราฟกิจกรรมซะหน่อยนะครับ รายวันหนึ่งที กึ่ง ชิ้นส่วนทองฟ้าคาม ปึ๊บ เรียบร้อยใกล้จบแล้วนะครับ เก็บอัตโนมัติ เก็บบวกหก แล้วก็ทำการย่อย ก็ถือว่าวันนี้เราก็เติบโตแม่นยำไปนิดหน่อยนะครับ ก็ยังดี ก็ยังดีนะครับ ยังถือว่า อ้าว แล้วก็เรายังเติบโตได้อีกนะครับ มันยังไม่จบกัน เอ้ย มันของฟรีสิบสองอันว่ะ ต้องใช้ให้หมดว่ะ ป้องกันสองไว้ ป้องกันสองไว้ มีอะไรที่ยังไม่ได้รีไหม อันนี้ฟื้นฟู เอช พี อยู่เลยเหรอ จริงๆเป็นแม่นยำใช่ไหม อุ้ย damage หนึ่ง สวยอยู่ เออ ป้องกันหนึ่งมาแล้ว ตามพื้นฐาน แก้ไปดี เออ แม่นยำ เติบโต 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 ป้องกันไป ป้องกันไป หมดแล้ว ป้องกันไม่ออก อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็ stat เพิ่มอยู่มั้ง นะครับ ลองย้อนไปดูต้นคลิปกับตอนนี้นะ อะไร stat มันเพิ่มมาไหมอ๋อ แล้วก็มีสุดท้าย เล่นแร่แปรธาตุ ของดี ของดี เราต้องมาแก้อันนี้นะครับ จากเคยได้ห้านะ ตอนนี้คือสว่างมาก ผมจะเอาหกเท่านั้น จะแก้จนกว่าจะหกนะ ห้าอะไรผมก็ไม่สนใจไม่ save ทั้งสิ้นนะครับ เราจะหาหกให้ได้ เราจะหาหก เราจะหาหก หก หกอยู่ไหน อันนี้สี่นะครับ หก ขอหก ขอหก หก โอ้ย หกไม่มานะครับ ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้นะครับ ขำๆ ไป อันนี้ก็ อันนี้ราคาตกมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ จากขายได้ยี่สิบห้า ตอนนี้ขายสักได้สักยี่สิบนะ แต่ว่า อันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย ห้าเพชร อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการเติบโตประจำสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์หน้าเติบโตยังไงนะ ค่อยๆทำของไปทีละนิดนะครับ โอเค ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Night Crows นะผม วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะผม แล้วก็อย่าลืม UgPhone กับ Pay to Win TOPUP นะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ